ส่งให้แค่เลยใช่ไหมเนาะ อ่ะ ครับผม สวัสดีครับ อยู่กับเราในช่อง Family SRITHAPTHAI นะครับ วันนี้วันดี ฤกษ์งามยามดีนะครับผม เดี๋ยวเราจะเข้าปลดโซ่สิริมงคลนะครับผม กี่วันนะ
ประมาณอาทิตย์หนึ่ง 2 อาทิตย์นะถ้ารวมถึงอันนี้
2 อาทิตย์เนาะ แต่เราก็ไม่ประมาทเนาะ เพราะว่าก็ไม่ได้ไปรีบร้อนอะไรครับผม เมื่อวานก็ไปดูวันกับคุณตาแล้วครับ บอกว่าวันนี้แหละวันดี ว่างั้นครับผม อ่ะ ยกถวายมาครับ อ่ะ สาธุ สาธุ สาธุเด้อ ปันเจ้านะสบัดสมาจีเราเด้อนี่ ไงนี่ถือไปกัดไงอ้อไงซ้ำ ไงเลิกงามยามอ้อเด้อ หนูเฒ่าเอ้ย หนูทวดหนูก้อยมากำ กลางกำลง หนูทวดปู่เอ้ยนี่ หนูก้อยเล่า มาเสือมาหมากมามามาส่งมามือมาเธอมาเจียงตัวเจียงผู้หนักผู้จักผู้ใดเด้อ น้องจาเรียนอะไรเจียงไงไงไงอ้อไงซ้ำ เลิกงามยามอ้อเนาะ อยู่มาดูไว้ เขาเป็นให้งานให้การเนี่ยประไอ้เย่งเนาะ สมซา รับงานโดดดันลังเนี่ย มีหน้าเนี่ย งานคู่ก็เด้อ ลูกเอ้ย มันๆ เด้อ เจียงสโลเท่าให้เด้อเนี่ย อ่ะ มาตามน้อยลงสะท้อนจุดดอนเตียวเด้อ ลูกเท่าลูกทวดลูกก้อย บุญมุติเรียนอะไรเจียง ยายเจียง โคตรฮะเนาะ พอบุญจะไปช่วยเนาะ แม่นน่ะ ตลอดปลอดภัยสาธุเด้อ อ่ะ เก็บไปทางนู้น อ่ะ ลองสั่งนอนสิครับ
ลงเลย
เฮ้ย
ลง ลงเลย ลง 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 นอนลง จับลง
นอนสั่งนอนได้ไหม
จับลง
โอ้
จับดิ
มากเลย เก่งมาก ขึ้นไปเลยครับ ขึ้นโซ่ให้ครับ โอ้ เก่งมาก เก่งมาก ตัววะตอน
ตัวว่าจี
อ้าวเดี๋ยวจะปั่น เย่ง อ้าวนี่
หนาว
เอา เอา เร็ว ครับ ดีหน่อย เออโอ้เก่งแล้วพาเดินแล้วครับไป สุดรอ เออ เดินแล้ว เอา ตากล้องขี่มอเตอร์ไซค์ไปตามเลย
ตอนนี้สิริมงคลก็ได้เดินสโลว์มาแบบ สง่างามเลยครับผม วันนี้ก็ แก้ไขวันแรกหลังจากเฮียตกมันนะครับ เป็นไงครับ ยังระแวงระแวงไหมครับ เพราะว่า เพิ่งออกจากหลักนะครับผมก็มาเจอโลกภายนอกนะครับ ธรรมดาครับ นี่ก็ หลังจากหายตกมันนะครับผม ยังหน้ายังหลังนะครับผมช่วงนี้ ฮะ เป็นไร ไม่หรอ
เอ้า
มองแรงครับมองแรง ยังหน้ายังหลังอยู่นะครับผมแล้วพี่ปาล์มพาเดินทุกๆวันก็จะชินนะครับ
ถ้าเขาไม่ออกจริงๆก็เดินดิเดินไปเรื่อยๆแล้วมันก็หายมันก็จะเขาก็จะเริ่มเข้าขาครับ เพราะว่านี่เป็นวันแรกประมาณ2 อาทิตย์เราไม่ได้ขี่ก็
อ๋อไปเห็นวงเวียนมันนี่ เขามองแรงครับผม <laughs> เขามองหน้าผมแรงครับ <laughs> คิดถึงพายงามไปหาพายงามเลยขี่ไปเลย <laughs> ตอนนี้เราก็เดินลัดเลาะมา เข้ามาถึงทางสวนหญ้าแล้วนะครับผม <laughs>
ไอ้ซุ่ม เฮ้ยอาดัม แม่เปิดรถน้อย
มันหาเรื่องอะไรกู
เราไปเล่นประตูละดำเลย
ไปครับตอนนี้ หางนี่เป็นพุ่มเลยครับ
เป็นไงครับเดินวันแรกเป็นไงครับผม
ก็ยังระเวงระเวงเชียวๆอยู่ครับ
ต้องซ้อมเนาะเพราะว่ามีเวลาเยอะอยู่
ครับ
วันนี้วันที่เท่าไหร่
18
19 20 21นู่นแหละครับผมเดินทุกวัน
เดินเช้าเย็นเช้าเย็นก็น่าจะโอเคครับ
หันข้างมาเลยครับหันข้างมาเลย ชูงวงที่สวยนะครับ
โอ้โห
หล่อมากเลยครับพร้อมเจอกันนะครับวันที่22
โอ้
กุมภาพันธ์นี้ที่วัดป่าหนองชาติ ตำบลดอนเงินนะครับผม
โอ้ย
อำเภอเชียงยืนจังหวัดมหาสารคาม บุญพเวทเทศมหาชาตินะครับเจ้าเขี้ยวเสน่ห์พร้อมออกงานนะครับผม ขอบคุณท่านเจ้าภาพนะครับที่ได้จองไว้นะครับผม
อ้าว โอ้ย
ปีนี้นะครับ คู่หูดูโอนะครับ สิริมงคลกับพลายงามนะครับผมส่งกำลังใจให้ลูกชายกันด้วยนะครับแม่ๆนะครับผม วันนี้เราก็ จะทำการ ปิดคลิปนะครับผม คลิป
โอ้ย
เดินหลังจากหายตกมันนะครับออกเดินวันแรกนะครับผม ปิดคลิปที่สวยให้แม่ๆได้รับชมกันในวันนี้นะครับ
ครับ
ฝากกดไลค์ครับกดแชร์ กด Subscribe ครับผม ในช่อง Family SRITHAPTHAI นะครับ ขอขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับ
ไปแล้ว